สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะตอนนี้คุณอยู่กับผมในช่อง BurstBlood กับเกม King of Crabs นะครับ ก็หลังจากที่ผมพยายามหาเกมที่จะเล่นมานานฮะ ก็นึกไม่ออกสักทีว่าจะเล่นเกมอะไรดีนะ ก็เลย มาจบที่เกมโง่ๆเกมนี้นะฮะ เอาวะ อย่างน้อยขอให้มันได้เล่นก่อนแล้วกัน โอเค ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ไม่ได้เจอกันนาน คิดว่าครั้งนี้เราจะกลับมากัน แล้วก็น่าจะอยู่กันยาวๆแล้วนะ ไม่หายไปไหนแล้วเนาะ โอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงมากไปดูพร้อมกันเลยดีกว่าครับ เอาละครับ โดยเกมนี้นะครับก็เป็นเกมแนว IO นะก็เป็นเกมแนว เหมือนเราตีตัวกระเปียกไปเรื่อยๆครับแล้วก็สู้กับตัวใหญ่ๆ ประมาณนั้น แล้วก็เป็นเกมที่แบบว่าเหมือนเหมือนแนว IO ทั่วๆไปอ่ะ เอ้ยอันนี้ <laughs> เครื่องหมุนนี่คืออะไรวะ เฮ้ยผมได้ยินเสียงปืน เราต้องมาทำยังไงก็ได้ให้ตัวเราใหญ่เพื่ออยู่รอดให้ได้นานที่สุด แค่นั้นเองภารกิจของเกมนี้ง่ายๆฮะอ่ะอย่างตัวนี้ตัวมันใหญ่กว่าเราแต่เลือดมันน้อยขอสักหน่อย เออ มันก็จะมีทั้ง เอ ไอ แล้วก็คนด้วยนะ อ่ะแล้วก็จะมีไอเทม อันนี้ก็จะเป็นกระดองปูแล้วก็ดองเต่าฮะ นะเราเจอเหยื่อ เขามีคัตเตอร์ เอ้ยคัตเอ้ย ขวด ขวดเหล้าขวดเบียร์ เดี๋ยวผมขอจ้วงซะหน่อย เฮ้ยตัวนี้เขาถือกรรไกรฮะ แต่น่าจะเป็นบอทอยู่สำหรับตัวนี้ โอเค สำหรับคนฮะดู list อยู่ได้ข้างบนเลยนะ ในหนึ่งห้องจะมี สิบแปด คนหรือเปล่าไม่แน่ใจ หรืออาจจะ ยี่สิบ ตอนนี้ผมอยู่อันดับที่ สิบเจ็ด เนาะ เอ้ยเอ้ยปืน เดี๋ยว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 นั่นปืนนะ นั่นปืนนะ แต่ว่าน่าสนใจฮะ
お前はもう死んでいる。何？
เอาโอ้เชิต Oh my god เฮ้ยอันนี้คนจริงฮะ อันนี้คนจริง ตี คนจริงจะมีชื่อฮะ คนจริงโอวันตีต้องลาย โอวันตีต้อง อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอทโหดมากด้วยความที่เขาตัวใหญ่
Run.
เราถอยมาตั้งหลักกันนิดนึง ตัวอะไรวะ แมงมุมเหรอ โอ้ย บอทน่ากลัวมากทุกคนตอนนี้ ผมขอเก็บตัวเล็กตัวน้อยก่อน เออ เฮ้ย คนจริง โอวันตีต้องละลาย โอวันตีต้องละลาย โอวันอีกนิด <laughs> หุยหุยลุ้นลุ้น โอเค โอเค ตัวใหญ่ขึ้นเยอะเลยฮะ เจ้าปูเสฉวนนี่ตอนนั้นมันถือปืน เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ อย่าอยู่ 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 อย่างอยาก โอเค โอเค รีบไป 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 หูมันวิ่งเร็วมาก มันวิ่งเร็วมาก เรากดอะไรได้บ้าง spacebar กดอะไร กดอะไรไม่ได้เหรอ กดอะไรไม่ได้เหรอ วิ่ง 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 เร็วกว่านี้ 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 โอ้ย อยู่เต็มเลย โอ้ไม่รอด ตอนนี้ถ้าเราอยู่ที่อันดับสิบเอ็ดนะ เจ้าตัวนี้ผมจะลองสู้ดู เออ สู้ได้ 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 น่าจะได้เยอะด้วย อืม สามร้อยเจ็ดสิบห้า มีของฮะ รุยกันสักหน่อย ก็มาดิครับ ตัวใหญ่แค่ไหนก็มาดิครับผมมีมีด อืมอืมแปดร้อย อันดับขึ้นไปอยู่ที่สิบเอ็ดแล้วฮะ Critical Hit มีด้วย มีของ เด็กมันมีของ ตัวใหญ่เกิน ตัวใหญ่เกินเดินไม่ผ่าน โอเค ฮันแน่ของดี เจอกุ้งฮะ อืม อืม ตัวใหญ่ มี สู้ปลา สู้ปลาอย่าหนี อย่าหนี อย่าหนี เอาตัวเล็กก็ได้ฮะ เออ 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 ไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้อะไรเลย อุ้ยแต่โดน อืมเอาสิ ใจตัวเล็กใจสู้ ตัวเล็กใจสู้อีกทีเดียว เออ <laughs> อีกนิด อุ้ยมีบล็อก มีบล็อก ทำอะไรเราไม่ได้ฮะ เรามีค้อนทำงานนี้ อืม ได้หมด ได้หมดนะ ได้หมด เออ เสียงปุ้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 ง นี่เราไปตีกุ้งก้ามกรามนี่ดีกว่าฮะ ตัวเบลเลอร์เลย อืม อืม พันห้า <laughs> ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่โคตรโคตร โอ้โห โอ้ no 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 อย่างนี้ไม่ดี โอ้ no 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 มันซิ่งได้ ผมมาจบก่อน เดี๋ยวเรา เราดูว่าเราจะมีตัวอะไรที่มันดีกว่านี้ขึ้นไหมอ่า มี มีระดับแรงด้วย อะไรอ่ะ บราวแคป แล้วก็เงินแล้วก็แม่เหล็ก เฮ้ย เราได้หมวกด้วยเหรอ เฮ้ย เราเล่นแป๊บเดียวว่าเสร็จ quest เยอะเลยเนี่ย โอเค edit ได้ฮะ อัปเกรดได้ เปลี่ยนตัวได้หรือเปล่า มันเปลี่ยนตัวได้แต่มันยังไม่ให้เปลี่ยนตัว มันให้เราอัปเกรด โอเค เอา นี่ไงมีตัวอื่นด้วย แต่ว่าเรายังไม่มีฮะ เรามีอยู่ตัวเดียว ไม่เป็นไร อัพอะไรได้ก็อัพไป ผมไม่รู้ว่าใช้อะไรในการอัพนะ แต่มันอัพได้ อ๋อ นี่ไง point อยู่ด้านบนฮะ เห็นแล้ว ใส่หมวกด้วยน่ารัก <laughs> โอเค เรายังไม่มี เรายังไม่มีตัวอื่นไม่เป็นไรฮะ เราเล่นเท่าที่มี ไป Let's go start ต่อ ผมชอบการที่เราเป็นปูตัวเล็กครับ เพราะว่ามันค่อนข้างจะวิ่งไวมาก อย่า อย่าแม้แต่จะคิด คิด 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 เออ ตัวนี้ก็สู้ เออ เราตันได้ ตันได้ เออ เออ เจอค้อนกับตันเข้ามาฮะ เฮ้ย มีของลงมาเรื่อยๆเลย โชคชัยเข้าข้างเราจริงๆครับ โอเค อยู่ดีก็ได้แต้ม สองพันห้า อะไรไม่อะไร ขอฟาร์มก่อนนะ ไม่ถือเอาไปทำอะไร โมชิโมชิ อุ้ยตัวใหญ่ทั้งนั้น ผมว่าเราต้องงัดกับมันสักหน่อยแล้ว อืมเอานี่แหละชุบมือเปิบชุบมือเปิบไปละไปละจ้าไปละจ้านั่นคืออะไรไขควงใช่หรือไม่ ไขควงใช่หรือไม่โอ้ใครเก็บได้ใครเก็บได้ โอเค เฮ้ยเฮ้ยเขาสู้เขาสู้เราต้องสู้สู้ด้วย <laughs> เอาชุบมือเปิบงานถนัดงานถนัดงานถนัด เออเอออย่าแช่อย่าแช่อย่า อย่า <laughs> นิดเดียว ถอยก่อนถอยก่อนอย่าอยู่กลางดงโดนประกบโดนประกบหาทางออกไม่ได้ ใจร้ายที่สุดเลย เอาใหม่ครับทุกคนเรามาที่ shop ได้ ได้อะไรเอ่ยหัวใจ แล้วก็ brown crab brown crab รัวๆเลยผมว่าน่าจะได้แล้วนะ brown crab เรามาดู rank โอเคเกี่ยวได้ครึ่งที เอามาจ้า หัวใจ brown crab fast growth เอ้ย purple ปูม่วงฮะ ให้ผมเสียตังค์ไปแล้ว เอาแหละตอนนี้ตัวตัวที่เรามีมี อ่า brown crab เล่นได้หรือยังยังคงเล่นไม่ได้ยังล็อกอยู่ฮะแสดงว่ายังต้องใช้ชิ้นส่วนเยอะกว่านี้เหรอแต่ตอนนี้ถ้าตัวนี้เราเทรดได้ผมจะเน้นเป็น attack ก่อนเพราะว่าเรามี stun เราพุ่งเข้าไป stun แล้วเราก็จ้วงเอาได้ฮะ สีม่วงอ๋อสีม่วงคือ skin ฮะ โอเค ลุยกันต่อ น่ารักแล้ว อ่าตอนนี้มี item ให้เราใช้แล้วด้วยนะฮะเดี๋ยวผมจะใช้เป็น Double อี เอ็กซ์ พี ใช้ทุกอย่างเลยแล้วกัน <laughs> ไป ตอนนี้น้องม่วงเราต้องได้เฉิดฉายฮะผมว่าเราต้องเก็บเล็กผสมน้อยก่อนเพราะเจ้าตัวนั้นก็มีเปลือกหอยเหมือนกันฮะ แล้วมันก็มาหาแน่นั่นแน่นั่นแน่ ผมรู้แล้ววิธีการเล่นเราไม่ควรจะวิ่งตลอดเวลาฮะเก็บไว้ใช้บ้าง เอามันสะบักสะบอมมาสะบักสะบอมสะบักสะบอมสะบักสะบอมเอาอีกทีนึงอืมล้มล้ม อีกนิด เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยตั้งหลักครับตั้งหลักลองเชิงกันก่อนฮะมันมีอยู่หลายตัวเราต้องโจมตีตัวใหญ่ อืมล้มแล้วเฮ้ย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  พุ่งอะไรขนาดนั้นอ่ะ พุ่งอะไรขนาดอุ้ยขวดขวดถอยทุกคนถอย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 อุ้ยทำไมทำไมมันเต็มอย่างนี้นี่ เฮ้ย น้องอย่าห้าวสิน้องอย่าก้าวร้าวน้องอย่าก้าวร้าวเออ เออ มาดิครับ มาดิครับ โอเค ตัวเราเริ่มใหญ่แล้ว ตัวเราเริ่มใหญ่แล้ว มีของเล่นฮะ ของเล่นอันนี้ดูเล็กไปสำหรับเราแล้วนะ เราต้องไปตีเจ้าตัวนั้นฮะ เขากำลังไฟกันอยู่ อืม สักหน่อย รอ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 เพื่อจะพุ่ง สแมัช อืม อืมอืม <laughs> ตอนนี้อันดับมาอยู่ที่สิบสามแล้วฮะ อ่า มีอาวุธไว้ก่อนปลอดภัยฮะ โอ้โห อืม สแมัช อืม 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 ถอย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  โอ้ย ทั้งโล่ทั้งดาบ หมั่นไส้ชื่อ หมั่นไส้ชื่อ เออ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ ดูฮะ เฮ้ย เจ้าตัวเล็ก เห็น เออเอ้ย เอ้ย มีของนี่เรามีของนี่ มีของนี่ โอเคฮะ ตอนนี้อันดับขึ้นมาอยู่ที่เก้าแล้วฮะ เราเติมเลือดกันต่อไปฮะ ค่อยๆฟาร์มฮะ เก็บ stamina ไว้ อืม เขาบวกกันอย่างนี้ เราก็สอย โอเค เออ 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 ของเล่นเรามี ของเล่นเรามี อีโต้ว่ะ อีโต้เหรอเจอนะเจอดาบเข้าไป อืม ปูมะพร้าว ปูมะพร้าว แมงมุมเหรอ อืม เอ้ย เออ ปูมะพร้าว ปูมะพร้าว ได้หมดแล้วตอนนี้ ตอนนี้ได้หมดแล้ว อันดับ ถึงจะอยู่อันดับที่สิบแต่ตัวก็ใหญ่มาก ไม่ใช่เล่นเลยฮะ กับมาพร้อมกับดาบโจรสลัดอย่างนี้บอกเลยว่าอยู่กันได้ยาวๆ เอ้ย ค้อนโยเนียเหรอ เฮ้ย อย่าห้าวสิ อย่าห้าวสิ ดูด้วยว่าผมมีอะไรอยู่ในมือมาโถ มีอะสแมัชไป โอ้โอ้ชุชุชุ มืดซะแล้วหรือนี่ ไม่เห็นแมงมุมเลยอ่ะ มันมืดเด้อ Attack on Titan Attack on Titan เออ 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 Smash Smash ไป Smash เอ้ย ใช้หมดแม็กละ หมดแม็ก หมดแม็ก no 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 อาวุธครบนะ อาวุธครบนะ รู้เปล่า รู้เปล่า อาวุธครบนะ เฮ้ย เป็นเพื่อนกัน เป็นเพื่อนกัน เราเป็นเพื่อนกันแล้ว สามัคคีกันเข้าไว้ ไปฮะ เออ เป็นเพื่อนกัน ไป ลุยกันไป ลุยมัน ลุยมันคู่หู ลุยมันคู่หู เออ ลุยกัน บีนโมเมนต์ ลุย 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 เก็บให้หมด เก็บให้หมด โอ้โห มัน มัน มันขึ้นเยอะ โอ้โห โอ้โห มันฮะอย่างนี้ อันนี้แหละฟาร์มของจริง สักหน่อยไหมล่ะ ผู้หูเห็นฝั่งนู้นไหมเห็นฝั่งนู้นไหม Attack on Titan เวอร์ เออเออ มันมันเออ ดาบมาโลมี กล่อง โอเคอาวุธพร้อมเราไปลุยกันไหมเพื่อน โอ้โหเกิดมาก็เอาเลยเหรอเกิดมาก็เอาเลยเหรอ อืมอืมอืมเออบังตอไหม บังตอหน่อยไหม เพื่อนเพื่อนเห็นไหมเห็นไหมลุยลุยลุย เอาเออ สกรรมสกรรมเลยสองคนย่อมดีกว่าสองคนย่อมดีกว่า เออ Attack on Titan Attack on เออโอเค เสียงทุบน่ารักเสียงทุบน่ารักเหลือเกิน Attack on Titan อีกแล้วอืม เรามันแก๊งยากุซ่าเอ้ยนี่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 รุยรุยเฮ้ยปืนไฟปืนไฟบอยปืนไฟบอย อุ้ยไม่ใช่ปืนไฟด้วยนี่มันปืนเฉยๆ โอ้ แย่แล้วแย่แล้ว ยิง <laughs> สักหน่อยไปละ อืออือ มาเราอะไร้เทียมทาน <laughs> ให้รู้ซะบ้างว่าใครไร้เทียมทาน อืออือ ไอเอาให้หมดไอโยไอโยไอโย อือสวย เฮ้ยเราขึ้นอันดับที่สิบแปดด้วยกันเกาะทีมสองคนฮะสุดยอด เฮ้ยตรงนี้เขากำลังตะลุมบอลกัน ชื่ออะไรเนี่ยขวย โอเคเก็บขวยได้แล้ว <laughs> ที่น่ารักเหลือเกิน ไปต่อครับเบน อุ้ยวิ่งไววิ่งไวเวอร์วิ่งไวเวอร์อ่ะแช่สาแช่สาแช่สาเก่าอ่ะเก่าเราสองคนเด้อ <laughs> มันฮะอย่างนี้มัน เออผัดกันแทงผัดกันตีอะไรเนี่ย รออือหือเพื่อนเราเกือบแย่ เกือบแย่เหมือนกันเด้อ โอเคขวดหน่อยไหมสวย ขวยแล้วขวยแล้วตีขวยกัน <laughs> มันว่ะเกมบ้าอะไรก็ไม่รู้ เออเกมบ้าอะไรก็ไม่รู้มันชะมัดเลย เอาเลยขวย ไม่ใช่ขวยบีนดิ ผมไม่รู้ว่าบีนอันดับที่เท่าไหร่นะแต่ตอนนี้เราอยู่อันดับที่ สิบสามนะฮะ อุ้ยนิดเดียวก็จะขึ้นขึ้น top five เออรวมกันเราอยู่รวมกันเราอยู่อือ ตุ้งตุ้งตุ้ง บีน help me help me บีน my bro โอเค โอเคบีนอยู่นู่นฮะเดี๋ยวเราไปช่วยบีนบีนบีนโดนโจมตีอย่างหนักเลย โอ้ยใครมาโจมตีเพื่อนเราฮะ ถึงว่าทำบีนเราเลือดลดได้ปืนไฟนี่เองฮะ สักหน่อย อือมัน มันไส้มานานแล้ว <laughs> มันไส้มานานแล้วเออ ของค่อยเด้อ มาสิ อาจวงอาจวง <laughs> ตัวใหญ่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  อือ โอเค ถ้าเกิดอยู่คนเดียวนี่ลำบากมากเลยนะ เพราะว่าแค่สู้มอนก็ยากนะ ต้องสู้คนด้วย การที่เรา tag team นี่มันดีจริงๆเลย วิมีอาวุธด้วย มีอาวุธวางอาวุธลงฮะ วางอาวุธแล้วก็ยกมือขึ้น สวยฮะ สวย ตอนนี้เราอยู่อันดับที่เก้าครับ บินมาอันดับที่สิบแล้ว เราอยู่อันดับที่แปด ตามกันมาติดๆฮะ อย่างนี้ อย่างนี้ครองแน่นอน ครองแน่นอนฮะ อืมกูอัดขอเด้อ ขอได้ไหม โอ้โห บ้าแล้ว บ้าแล้ว บิน help me help me บิน อย่าดันบิน โอ้โห บินดัน จบเลย โอเคครับทุกคน ผมก็ขอพักไว้ตรงนี้ก่อนนะ เล่นมา สองสาม ชั่วโมงแล้วนะ เดี๋ยวก็เดี๋ยวจะพักกันสักนิดหนึ่งอ่ะ เปิดของก่อนนิดหน่อยแล้วกัน <laughs> เรียกว่าเกมก็โง่แต่ว่าเล่นเล่นแบบยาวมากแล้วก็เพลินมากฮะ โอเค ถ้าเกิดใครอยากให้ทำคลิปนี้ต่อนะ ก็กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะ ถ้าเกิดกระแสดีเดี๋ยวจะทำต่อนะจ๊ะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอไว้แค่นี้ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้า เปิดของมานิดนึง <laughs> และเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ บ๊ายบายจ้ะ